สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดนี่ครับ อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดนะครับห้าศูนย์เจ็ดนะครับ นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับห้าศูนย์เจ็ดนะครับ เงินก็มีครับเงินก็สามร้อยนะครับ นำมาแบ่งปันรายการละสามร้อยทุกองค์นะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวิธีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เรียกสมเด็จตัวนอนนะครับ หลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ นี่ครับสมเด็จหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ คมลึกนะครับ หลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับสมเด็จตัวนอนนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จเนื้อผงนะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับนี่ครับรักแห้งๆนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ ลงรักปิดทองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามครับเป็นสมเด็จเหมือนกันครับนี่ครับเนื้อ ผุผุพรุนๆนะครับนี่ครับ แตกลายงานนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับครับ เก่าๆสวยๆนะครับ เหลืองๆนะครับนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยคมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเศียรพ่อแก่นะครับ ลงสีนะครับ เนื้อผงนะครับ มีจานนะครับ อันนี้หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ เศียรพ่อแก่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ น่าจะออกประสับลำไยนะครับนะครับดูข้อมูลมานะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เศียรพ่อแก่หลวงปู่หมุนปลุกเสกด้านหลังมีจานมือนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เหรียญหันข้างนะครับปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงนะครับปีหนึ่งหกนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นสิงห์นะครับ สิงห์งาแกะเก่านะครับ ตัวเล็กนะครับเก่านะครับเนี่ยงาเป็น เสี้ยนชั้นเลยนะครับ ภาพใช้มานะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น ปิดตาหลวงพ่อคงวัด บางกะพีนะครับเนี่ย เป็นปิดตาเขาบวงนะครับหลวงพ่อคงหลวงพ่อคงวัดบางกะพีนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ ตาเขาบวงนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น ผงกระดูกผีวัดโพนะครับ ผงกระดูกผีวัดโพนะครับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นคุณแม่นะครับแม่ชีบุญเรือนครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ เหรียญแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยในอัลปาก้านะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น สมเด็จซุ้มเถาวัลย์นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินนะครับ สมเด็จซุ้มเถาวัลย์หลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระแก้วนะครับ เป็นพระแก้วนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนะครับเนี่ย วัดหนองป่าพงนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับอุบลนะครับ พระแก้วหลวงพ่อชานะครับวัดหนองป่าพงนะครับอุบลนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ เป็นแผ่นปั๊มพระอาจารย์สิงห์นะครับ แผ่นปั๊มรูปเหมือนพระอาจารย์สิงห์นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เก่าๆหิ่งๆเลยนะครับนี่ครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น สมเด็จ ครูบาสร้อยนะครับ นี่ครับต่อคนนะครับสมเด็จครูบาสร้อยรุ่นแรกนะครับ สมเด็จครูบาสร้อยนะครับแกะออกมาจากในเลี่ยมเลยนะครับนะครับสมเด็จครูบาสร้อยเนื้อฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับ ฝังตะกรุดนะครับปิดตากระหนกข้างนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับ ขาวนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นประหลัดขิกนะครับเนี่ย จานนะครับ จะเป็นจานเครื่องแล้วนะครับประหลัดขิกนะครับ นะครับ ก็มีเลี่ยมสำหรับ ห้อยนะครับ เป็นประหลัดขิกนะครับ เก่าเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเลี่ยม เอาไว้ห้อยนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันทรีนะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อโอดนะครับ ด้านหลังนี่ครับเห็นเป็น ข้างหูเป็นเส้นเส้นเลยนะครับใบหูครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันทรีนะครับ รุ่นมณฑปนะครับ ภาพสวยนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นแหวนนะครับ แหวนหล่อโบราณหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับนี่ครับ แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะครับ หล่อเป็นรูปยันนะครับ เป็นหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ แหวนนะครับ เป็นแหวนนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เก่านะครับแหวนเก่านะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระพรหมนะครับ อันนี้ก็เก่านะครับสภาพหิ้งมาเลยนะครับพระพรหมหล่อโบราณนะครับ นี่ครับท่านมีดินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนะครับองค์ขนาด หนึ่งนิ้วนะครับนิ้วกว่าๆเท่านี้ครับ องค์ใหญ่เหมือนกันครับ ขนาดตั้งหน้ารถนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพัดท่ากระดานนะครับ ท่ากระดานสนิมแดงนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อเชิญนะครับวัดโคกทองนะครับตะกรุดทองคำนะครับนี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อเชิญนะครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ด้านหลังครับเป็น ยันนะครับ ยันกกเพชรนะครับ ด้านหน้าเป็นสมเด็จแล้วก็ฝังตะกรุดทองคำนะครับ หน้ากล่องเขาจะเขียนไว้นะครับตะกรุดทองคำนะครับ สามร้อยเหมือนกันนะครับราคาละสามร้อยเหมือนกันนะครับ อีกองค์ต่อมาเป็นปิดตายันยุ่งนะครับรุ่นหนึ่งของพระเชิญนะครับ เป็นปิดตายันยุ่งครับหมายเลขเกียรตินะครับเป็นปิดตายันยุ่งนะครับ หลวงพ่อเชิญนะครับเราโบราณนะครับ พ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ อยุธยานะครับนี่ครับ ออกสีเนี่ยคล้ายนวะเลยนะครับ ออกนวะนวะนะครับ สีเหมือนนวะนะครับ อันนี้ยี่สิบแปดครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เนื้อเงินองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่เหมือนนะครับนี่ครับ รวยพันล้านนะครับ เหรียญหล่อเหรียญฉีดหลวงคูณรุ่นรวยพันล้านเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างถนนนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างถนนนะครับมีต่อโค้ดหมายเลขนะครับแล้วก็มีจานนะครับ นี่ครับต่อโค้ดมีหมายเลขมีจานนะครับมีจานด้านหลังก็มีนะครับ สร้างถนนครับเป็นเนื้อฝาบาทกลมกล่องเลยนะครับ สามสิบเป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเงินลงยานะครับหลวงพ่อคูณรุ่นสองห้าโล คูณพันล้านเหมือนกันนะครับเป็นอันนี้เป็นเนื้อเงินเลยนะครับ เงินลงยานะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยครับนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับขอบคุณครับ